เออ กูไม่ซื้อกูไม่เล่น ถ้า10 บาทล่ะ ฮัลโหล เอา เอา แล้วถ้า20ล่ะ เออถ้า10 บาทก็คือ40 นาทีป่ะ โอ้ มัว ที่เนี่ย5 บาทอ่ะ20 นาที10 บาทอ่ะ1 ชั่วโมงอ่ะ พูดง่ายๆคือชั่วโมง10 บาทเออ
Headshot.
แต่ถ้าเล่นร้อยอ่ะก็แถมให้10 ชั่วโมง แล้วไง
Double kill.
ไม่ช้า
Triple kill.
วออยู่ วอ วออยู่เหรอ ที่อะไร เหมือนวอเลย วอแคน นะ ได้ โดนแล้วไงล่ะ พี่อะแพ้ผมแล้วแหละผมอยู่แคนทศกัณฐ์นะ ขนาดนั้นเลย แล้วก็โดนเตะ เพื่อนผม โม และจริง เหี้ยตัว เพื่อน เป็นน้อง มันก็เล่น เล่นโคตร โคตรเลย โคตรโหดเลยว่ะ แม่ง โปร ฮัลโหล จะเอาหนึ่งบ้างเลยว่ะ ฮัลโหล เอาแล้ว ไปดัง โบแต่งไปแล้ว โบจู โอ้ โหแบบนี้ ไม่เป็นประกันแล้วเนี่ย เออ ยืนดี กู เดี๋ยวนี้
ไม่
ในว่าอยู่บ้านเนี่ยมองไม่ เออ บอสเหรอ ไม่วะ
มันใช่ไหม
ว่า ครับผม เล่น ตอนนี้ยังไม่เล่น กูเหรอ เอาหนีวะ กูเหรอ ไม่เลยเหรอ วอตไอ้เหี้ย มันก็อยู่ข้างๆผมเนี่ย คุยไหม ไม่ มันบอกว่าไม่คุย จะคุยไหม คุยไหม No no โดนตีเลย ทำไมไม่คุยล่ะ แม่งมันไม่ตอบว่ะ นั่นช่วงนี้โปรแจกเว็บไซต์อีกเห็นปะ เจอปะ ฮัลโหล พอเจอโปรแล้วเจอแจกเว็บไซต์อีกอ่ะ เจอไหม มันคนจีนอ่ะ มาแจก กูยิ่งเกลียดเนี่ยอยากเลิกเลยพูดคำเดียว อยากเลิกเล่นเลยเจอโปรอ่ะ อารมณ์เสีย ขาดแล้วมันตั้งโปรมาทำเหี้ยอะไรวะ แล้ว ทำไม่ได้เหรออย่าให้โปรเข้ามา โปรแกรมอ่ะอย่าให้โปรแกรมเข้าเกมมันทำไม่ได้เหรอวะ แม่ไปชิมกันนะ โอ้ยเยอะเนาะ เออ ยศหนึ่งขีด
มากไหม
อ่ะ ผมไม่คุย อยากคุยไหม อยากคุยไหม no no แปลว่าอะไร ไม่คุย อ๋อไม่คุย ไอสัตว์เว้ยเป็นว่ะ บวชหรือยังไอสัตว์ ไม่ใส่ใหม่ บ้ามึงอะ โคตรเลย
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวมันบอกเอง
ไม่
ไปเลย
ไปเลยไม่ได้
ผิดมั้ง ฮัลโหล พูดน้องไปกับแฟนแล้ว